สวัสดีครับ วันนี้ร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์นะครับผม พามาชมบ้านครับผมบ้านน๊อคดาวน์ทรง เอ ครับตัวนี้ นะครับผมทรง เอ นะครับผมร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์ครับผม ในหลังนี้เพิ่ง เพิ่งทำเสร็จช่างเพิ่งทำเสร็จนะครับผมเตรียมจะลงสีนะครับตัวนี้ เตรียมจะลงสี นะครับผมนี่ก่อนหน้านี้ได้รีวิวหลังนั้นไปแล้วหลังนั้นนะครับผม ช่างกำลังลงสีอยู่เดี๋ยวช่างก็จะข้ามมาทาสีหลังนี้ต่อนะครับผม นี่วันนี้ ช่างไม้ก็ทำเสร็จแล้วก็เลยมาถ่ายให้ชมนะครับผมนี่ หลังนี้จะ ขนาดกว้างสามเมตร ยาวไปด้านหลังนั้นหกเมตรนะครับผมนี่กว้างสามยาวหกนะครับผมนี่หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งระเบียงตัวนี้ นะครับผมนี่หลังคาที่เราใช้จะเป็นเมทัลชีตลอนสเปน ตัวนี้นะครับผมนี่ไม้เก่าเนื้อแข็งทั้งหลัง ตัวนี้ครับผม นี่ ไม้เก่าเนื้อแข็งครับผม นี่เพิ่งเสร็จเลย ครับผม อืม ไปให้ดูรอบๆตัวนี้นี่อันนี้จะเป็นไม้ทั้งหลังเลยนะครับผมเป็นไม้ทั้งหลังเลย ไม้เก่าเนื้อแข็งทั้งหลังเลย ซ้ายขวาจะเป็นที่นั่งครับผมจะเป็นที่นั่งเล่นนะครับผม นี่ นี่เป็นที่นั่งตัวนี้ซ้ายขวา นะครับผมนี่ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าไม้หมดเลย ครับผมอันนี้ช่างเขาเก็บโป๊ไว้ครับผม นี่ ครับผม เดี๋ยวช่างสีมาเข้ามาก็ได้ทาแล้วนะครับผมนี่ประตูหน้าต่างประตูเอ่อพอดียังไม่ได้ใส่นะครับผมนี่ ผมก็ลืมดูครับผมยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ครับผม นี่เหลือหน้าต่าง ครับผมหน้าต่างใส่แล้วพวกกระจกอะไรเราใส่ให้หมดนะครับผมรวมสีรวมอะไร นี่ นี่พื้นครับผมอันนี้เป็นงานดิบๆให้ดูงานดิบๆเลยนะครับผมนี่ข้างในฝ้าก็เป็นฝ้าไม้หมดเลย นะครับผมนี่ อันนี้จะเป็นห้องน้ำตัวนี้ เป็นห้องน้ำ นะครับผมห้องน้ำเราจะทำเป็นห้องโล่งอย่างนี้นะครับผม นี่ สุขภัณฑ์กระเบื้องอะไรลูกค้า อ่าอันนี้เองครับผมทำเองตัวนี้เราทำเป็นห้องให้ ครับผมเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบครับตัวนี้ ครับผมแล้วเราก็เจาะประตูด้านหลังเพื่อต่อห้องน้ำ นะครับผมเจาะประตูด้านหลังเพื่อต่อห้องน้ำ นี่ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าไม้หมดเลยถ้าลงสีไปแล้วจะสวย อันนี้คือช่างเขาเก็บโป๊ไว้อาจจะมีรอยด่างๆได้บ้างครับผมนี่ ผนังอะไรหน้าต่างอะไรเราติดให้หมดครับผม อืม ไม้เก่าเนื้อแข็งตัวนี้ ครับผม อืม ระเบียงแล้วก็มีประตูให้ ประตูปิดให้ มีประตูปิดให้ อืมประตูปิดให้นะครับแล้วก็มีกลอนล็อก โบราณโบราณ นะครับ อืม ที่นั่งให้เรียบร้อย ครับผม นี่อันนี้ยกผืนมันยกพื้นบันไดสามขั้นนะครับตัวนี้ นี่ ครับผม เสาบันไดได้ไม้แดงเลยเสาคู่หน้านี่ ครับผมขั้นบันไดก็จะเป็นไม้เต็ง นะครับผมนี่ เสาเสาหน้าใหญ่เลยนะครับนี่เสาหน้าเจ็ดเลยนะครับนี่ เสาหน้าเจ็ดเลย ครับผมแข็งแรงแน่นอนครับผม นี่แข็งแรงเสาเป็นไม้มะค่าครับตัวนี้ครับผม นี่ ไม้เก่าเนื้อแข็งทั้งหลัง หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งระเบียงนะครับผมนี่เป็นทรง เอ นะครับสไตล์รีสอร์ท ครับผมสไตล์รีสอร์ท นี่ หลังนี้เอ่อตั้งราคาอยู่ที่สองแสนสองครับผม ครับผมพร้อมลงสีพร้อมเอ่อระบบไฟครับผมไฟอะไรก็ติดให้หมดนะครับผม นี่ระบบไฟ นี่มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเราเจาะเผื่อต่อห้องน้ำด้านหลังนะครับตัวนี้ นี่ครับผมไม้ทางหลัง ครับผมเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจเผื่อต่อด้านหลังก็สามารถต่อได้ตัวนี้เราเจาะด้านหลังไว้ให้ นะครับผม เอ๊ะ ไม้ไม้ฝาหลังนี้ใหญ่เลยครับได้หน้าใหญ่นะหลังนี้ ครับผม ได้ไม้ฝาหน้าเจ็ดมาทำพอมันซ้อนไปมันก็อยู่ประมาณ หน้าหกหน่อยๆ ครับผมนี่ ไม้เก่าเนื้อแข็ง อืม หลังนี้ตั้งราคาอยู่ที่ไอสองแสนสองนะครับตัวนี้ครับผมพร้อมทาสี เอ่อกระจกอะไรเราติดให้หมดไฟระบบไฟอะไรเราติดให้เรียบร้อยครับผมนี่แล้วก็ส่งฟรีสองร้อยกิโลครับ ถ้าเป็นบ้านจะส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับ นี่ ไม้เก่าเนื้อแข็ง ครับผมสองแสนสองหมื่นบาทครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ นี่ทรง เอ สวยๆครับผมนี่ ครับผมร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ดนะครับผมศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ดครับผมเป็นเบอร์สายตรงยิงตรงหาผมได้เลยครับผมนี่ไม้เก่าเนื้อแข็งแน่นอนรับรองไม่ผิดหวังครับ นี่หมอลำโบราณ ครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ